สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดมิตรมาร์เก็ตศูนย์รวมของอร่อยครับแล้วก็ของสดใหม่วันนี้เดี๋ยวพาไปดูเลยว่าด้านในมีอะไรบ้าง
อันนี้ด้วยค่ะ
นี่ไง
พี่จะกินหอย
เอ้ยเออหอยน่ากิน
มีหอยหวานด้วย สดเหมือนอยู่ทะเลเลยค่ะ
เว้ยนั่นก็น่ากิน
อันนี้หอยเชลล์หอยเชลล์ใช่ไหมคะพี่เอา
หอยเชลล์ด้วยค่ะโรน
แช่แด
แช่แด
ด
นี่จะเป็นของกินที่อยู่ในตลาดเนาะบอกเลยว่าน่ากินมาก
ใช่แล้วมีร้านดังเยอะมากอย่างเช่นร้านเนี้ย
ถูก
อันนี้น้ำ
ชอบอันนี้อันนี้คือ presented เลย
ใช่ หมูทอดเจ๊จง
หมูทอดใช่หมูทอดเจ๊จงมีให้เลือกเยอะมากแต่วันนี้เลือกมาสามแบบจะมีหมูทอดน้ำปลาหมูสามชั้นทอดน้ำปลา
น้ำปลาว่ะ
มีมีตับแล้วก็มีหมูทอด
แล้วก็
อืม
ดีมาก
ตับนุ่มมากและอีกร้านหนึ่งค่ะคุณ
อันเนี้ยแปลกมากสั่งมาเพราะความแปลก
ถูก
ผัดไทยชาเขียว
ของร้านซอฟไทยอันนี้คือผัดร้อนๆกันอยู่นะ
ใช่ คือตอนแรกอะคุยกันว่ารสชาติมันจะออกเป็นแบบไหนใช่ไหมก็เลยลองสั่งมากิน
ถูก นี่ แต่เขาใช้ชาเขียวจริงๆนะคุณ
ใช่
อยากรู้เหมือนกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง
แล้วมันก็มีกลิ่นชาเขียวด้วยนะ
อ่า
ดีไหม
อืม
อยากลองชิมมั่ง
ผัดไทย
หุยกลิ่นหอมชาเขียวมากเลยอะ
แต่เป็นกลิ่นหอมชาเขียว
ใช่ หุยดีอะ
ใช่ อันนี้จากร้าน พี พี ซีฟู้ดนะฮะร้านนี้จะเป็นร้านที่รวมซีฟู้ดไม่ว่าจะเป็นปลากุ้งหอยปูมีครบเลยทุกอย่างที่สำคัญคือราคาย่อมเยาด้วยเออ
แล้วก็
วันนี้ได้อะไรมากิน
หอยหวาน
อ่าฉันได้หอยเชลล์มา
จะบอกว่าที่เนี้ยนะย่างฟรีด้วยนะ
ย่างให้ฟรีด้วยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแต่ว่าฉันได้หอยเชลล์ชีสมาค่ะคุณ
ใช่ ว้าว น้ำจิ้มดีเวอร์ได้น้ำจิ้มมาด้วย
อ่า น้ำจิ้มเป็นไงบ้างอร่อยไหม อุ้ย อร่อย นอกจากของคาวนะคุณที่นี่เขายังมีของหวานให้เลือกทานอีกหลายเมนูเลย
มีเยอะมากมีทั้งของหวานขนมไทยผลไม้ผักสด
ถูกต้อง อ่า
มีครบมียันแบบเนื้อสัตว์เลยนะ
มีให้เลือกเยอะ ตะเกียเดินไปที่เห็นเลยนะร้านผลไม้ร้านหนึ่งคือผลไม้อะราคาถูกมากเหมือนเดินอยู่ตลาดไทยอะ
ใช่แบบเยอะ เหมือนตลาดที่รวบรวมผลไม้ของสดทุกอย่างไว้เยอะมาก
เออแล้วก็ร้านไก่ก็มีให้บริการเช่นกัน
ของสด
ร้านเนื้อร้านเนื้อ
อ๋อของสดก็มี
ร้านเนื้อที่เป็นเนื้อสดก็มีให้บริการเช่นเดียวกันแล้ววันนี้นอกจาก ผักผลไม้ของสด มันมีผลไม้แบบนี้คุณ
อันนี้เอฟเอฟขนมหวานมาคือผลไม้เพื่อสุขภาพ
อ่า เพื่อสุขภาพปะเพื่อสุขภาพ
อันเนี้ย อันเนี้ย อันนี้ห้า
<laughs>
ห้าสิบบาทนะเขาเอาเม็ดออกให้เราด้วย
เออ
เนี่ยเป็นส้มแบบควานเม็ดแล้ว
อันนี้ดี จะซื้อกินเองก็ได้ ซื้อฝากผู้ใหญ่ก็ได้ หรือถ้าสมมติว่าใครจะไปเยี่ยมเพื่อนที่อยู่โรงพยาบาลโรงเบิร์นหรืออะไรก็แล้วแต่สามารถซื้อฝากได้เลย เออ ทุเรียนนะแบบนี้ก็คือราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้น ขายกันเป็นน้ำหนักเลย
ใช่
หรือใครอยากซื้อยกลูกก็มีเช่นเดียวกัน
เรื่องเนื้อด้วยนะว่าชอบเนื้อแบบไหน
เลือกเนื้อได้ เพราะว่าหน้าร้านมีเนื้อให้เลือกเลยว่าชอบเนื้อแบบไหน
ต้อง
นะนอกจากนั้นแล้วในร้านนี้เขายังมีผลไม้ที่เป็นผลไม้กล่องแบบนี้ด้วย
แกะแบบปอกแล้ว
อ่า ก็คือเลือกทานได้เช่นเดียวกัน ราคาย่อมเยาเข้าถึงได้นะ ที่นี้บอกเลยว่ามีที่นั่งด้วย
ใช่มีที่นั่งทาน
ถูกต้องที่นั่งแล้วก็เป็นตลาดที่กว้างขวางมาก
แล้วก็มีแบบมีแม่บ้านคอยดูแลนะเก็บชามเก็บของอะไรเงี้ยให้เราด้วย
ถูกต้องนะ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าสมมติว่ามาทานเงี้ยเราก็มีจุดมุมเก็บจานให้อ่ะแต่ถ้าสมมติว่าไม่เก็บเองมีแม่บ้านเก็บให้เช่นเดียวกัน
ใช่มีจุดเก็บ
เอ
แล้วนะที่จอดรถเยอะมากกว้างมาก
อ ที่นี่ตั้งอยู่ที่ไหนคุณรัก
อยู่ตรงแยกคอปอค่ะหลังดอนเมือง
อ๋อมาใกล้ๆเลยอยู่ดอนเมือง
ที่จอดรถเยอะมาก
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็เปิดทั้งวันเลยนะเปิดยันแบบยันสามทุ่มเลย
ของอร่อยเยอะด้วย
เยอะเจ็ดโมงเช้ายันสามทุ่ม
อ่า
ของเยอะมากแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นของปรุงสุกร้านอร่อยร้านเด็ดร้านดังเยอะมากแม้กระทั่งแบบของสดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมาเลือกได้ค่ะ
ส่วนรอบหน้านะครับ เราจะไปที่ไหนกันฝากติดตามด้วยรอบนี้ฝากไว้ก่อนนะไปแล้วบ๊ายบาย
แต่ตอนนี้ขออนุญาตไปกินก่อนนะ
หรือขอกินมั่ง
ไม่ได้ของฉัน
ไป